วันนี้นะครับมีโทเค็นใหม่นะฮะซึ่งเป็นโทเค็นเนี่ยที่เอามาแลกปืน snipe นะครับ แล้วก็มีแลกของรางวัลอื่นๆนะแต่วันนี้นะครับผมจะเอามาแลกปืน snipe นี้เลยนะฮะ snipe แสงเหนือนะครับ ค่าสถานะเนี่ยมีความเร็ว reload สองนะครับแล้วก็เคลื่อนที่หนึ่งแต่มันจะลบ magazine นะฮะก็ถามว่ามัน มันมี จุดด้อยหรือว่าอะไรไหมนะครับผมว่ามันไม่มีนะเพราะว่า snipe เนี่ยมันเป็นปืนที่แรงอยู่แล้วนะครับ แค่มันบวก reload เนี่ยก็ถือว่าดีมากๆแล้วนะสำหรับ AWM แสงเหนือกระบอกนี้นะครับโอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะเอาปืนนี้นะครับไปเล่นใน สี่ วี สี่ ดูว่าจะ reload แรงเร็วหรือไม่นะครับ ไปดูคลิปกันเลย โอเคครับมาเกมแรกนะฮะเดี๋ยวซื้อเป็นทางด้านของ ปืนพกก่อนแล้วกันนะครับ snipe นี่จะซื้อได้ประมาณช่วงประมาณ สองถึงสาม เกมท้ายๆนะครับ อ่าเดี๋ยวเราก็จะใช้ปืนพกไปก่อนแล้วกันนะฮะ ต้นเกมนะฮะในที่ให้หัวใจไปหนึ่งดวงครับ ไปเดี๋ยววันนี้ ให้เพื่อนนำบ้างนะฮะเราไม่อยากนำแล้วนะครับ อยู่ตรงไหนกัน นี่ไง มาซี่ โอ้โหไม่ตายครับ โอ้ยผมโดนไหลหลังครับโอ้โห เออนั่นแหละเพื่อน สุดยอดเออ ชุบหน่อยชุบหน่อย ชุบหน่อยเพื่อนอ้าว เพื่อนกระโดดข้ามผมครับทุกคนเพื่อนไม่ยุบผมเลย ไม่เป็นไรฮะยังไงเพื่อนก็ยัง ดึงเกมให้เรานะครับยังชนะอยู่นะ เกมสองซื้อได้หรือยังครับเดี๋ยวดูก่อนนะ โอ้โหยังว่ะ ผมไม่ได้ฆ่าด้วยไงผมฆ่าน้อยนะครับก็เลย ยังซื้อไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเกมนี้ใช้ไปทางด้านของ เอ เค แล้วกันนะ น่าจะใช้ประมาณ สองพัน กว่าเหรียญนะครับ ถ้าผมดูไม่ผิดนะเมื่อกี้มันเป็นตัวสีแดงๆนะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ เอาเพื่อนไปดิ นี่ไง เข้าเลยเข้าเลย เออ ค่อยๆยัดเพื่อนค่อยๆยัด นั่นแหละซ้ายมือระวังนะ ข้างหน้า เอดาวดาว เข้าเลยครับเพื่อนเข้าเลยครับ เดี๋ยวผมดูตรงนี้ให้ครับ ระวังนะนายโอ้เรียบร้อยเลย เรียบร้อยเลยเดี๋ยวผมขอเก็บปืนชาร์จก่อนนะ โอ้ผมยิงเขาไม่ตายครับเมื่อกี้โดนหัวอยู่นะทุกคนชวบ โอเค ผมว่าเกมนี้ผมน่าจะซื้อสไนได้แล้วนะครับ ได้ไหมเดี๋ยวต้องดูก่อนนะ โอ้โหยังไม่ได้ครับ เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวซื้อพวก
I need equipment.
ของ ไอวงไอวอลไปก่อนเลยกันนะ น่าจะเกมสามนะก็ถือว่า ช้าเหมือนกันนะสำหรับผมนะเพราะว่าอยากใช้แล้วนะอยากลองทดสอบดูว่ามันจะ มันจันยังไงวะ <laughs> มันจะเป็นยังไงนะครับ
Skill on cooldown.
อุ้ยมาเต็มเลย ใจเย็นนะ ผมว่าไอ้ตัวนี้มันต้องอ้อมผมแน่เลยเดี๋ยวผมต้องดักตรงนี้นะครับ อ่า เห็นไหมมันมันมันดักผมครับปึ๊บ มันดักผมสองมุมเลยว่ะทุกคน เห็นไหมมันดักผมสองมุมเลยสามมุมด้วยมั้งเนี่ย เห็นไหมถ้าเกิดผมลุกปุ๊บซ้ายมือมันจะยิงผมเลยนะ อันตรายนะครับเดี๋ยว ต้องใช้สมาธินิดนึงนะครับ อุ้ย เบาสิลูกพี่ ผมเจ็บนะลูกพี่มาแล้วครับมันมาแล้ว <laughs> มาไม่ได้หรอกผมเอาไอวอลปิดไว้นะ อุ้ยมาได้ มาได้ไงอ่ะ ดาว ถึงมาครับเกมนี้ โหเหลือผมคนสุดท้ายครับ จะไหวไหมเนี่ย ผมมันดักเลยว่ะ มันรอเลยว่ะ ทำไมครับ ดาวหนึ่ง ดาวสองโอเค ผมว่ามันต้องมีตัวดักผมแน่นอน นี่ไง ก็ลงไปคุยกับรากมะม่วงเลยแล้วกันนะฮะช่วงนี้ <laughs> แหมผมรู้อยู่แล้วครับว่าเขาต้องดักผมอยู่แล้วนะ ผมก็เลยขึ้นมาอีกทางหนึ่งเพื่อที่จะ มีมุมยิงนะครับ โอเคตอนนี้ผมได้สไนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ นี่ เอ ดับเบิลยู เอ็ม แสงเหนือ บวก reload สอง นะครับ อยากจะรู้ว่ามันจะ reload แรงไม่ใช่แรงนี่มันจะ reload เร็วหรือเปล่านะเดี๋ยวผมมาทดสอบไปดูเลย อ่า เดี๋ยวเกมนี้เราตามเพื่อนนะฮะ เฮ้ย มันก็โหลดเร็วอยู่นะว่าไปเนี่ยเห็นปะ เห็นปะจิ๊กจักจิ๊กจักจิ๊กจักอ่ะแป๊บเดียวอ่ะ มาเดี๋ยวผมจะลองยิงคนเลยแล้วกันนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ยิงเล่นเพื่อ อุ้ย เจ็บมั้ยน่ะร้อยสี่หกนั่นน่ะ กระแรงอยู่เด้อ ปั๊บร้อยห้าสิบครับ ดาวหนึ่งครับ ใจเย็นสิแม่ รีบร้อนไปไหนครับ สวัสดีจ้า โอ้ยซ้ำไม่โดนครับเมื่อกี้แม่ปั๊มยาก่อนเฮ้ย มาตอนไหนอะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตอนนี้เกมเรามันดึงเกมอยู่แล้วครับตอนนี้เราชนะมา สามหนึ่ง แล้วนะฮะ เดี๋ยวแก้มือได้ครับยังยังพอแบบแก้ตัวได้อยู่นะฮะ
I need equipment.
นี่ครับเดี๋ยวผมให้ดูสไนอีก ชัดๆแล้วกันนะทุกคนนี่มันจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะฮะ นี่เลยนี่ สวยๆเลยนะทุกคนนี่ แถมมันยังแบบปกติสไนมันจะ reload ช้าใช่ไหมครับทุกคนพอมันมี reload สองเข้ามาเนี่ยมันจะทำให้สไนเนี่ยมันจะเวลาเรายิงปุ๊บเนี่ยกระสุนแล้วหมดใช่ปะมันจะ reload เร็วมากคือแบบ แป๊บเดียวอ่ะคือแบบแป๊บแล้วแบบเสร็จเลยอะไรประมาณนี้นะครับ ประมาณถ้าผมนับได้ประมาณสามวินะเออประมาณ สามถึงสี่ วินะครับ ว้าว ยิงเจ็บเหมือนกันนะเนี่ย มันดักผมเลยนะดูดิเห็นปะ เห็นปะทุกคน มันดักผมเลยนะครับถ้าผมออกไปนี่แตกเลยนะ ดาวหนึ่ง โอ้โหเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เขาล็อกสโคปมาตรงตรงผมเลยนะครับ ดาวหนึ่งโอ้ยเพื่อน ผมยิงมันดาวแล้วแต่ว่ามันยิงสวนผมกลับมาไงผมก็เลย ดาวต่อนะครับ เพื่อนช่วยหน่อยครับเพื่อนโอเคไม่เป็นไรแล้วถ้างั้นนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ ชอบไหมทุกคนชอบไหมสำหรับคลิปนี้นะถ้าใครชอบก็ กดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะครับสำหรับปืน เอ ดับเบิลยู เอ็ม นะกระบอกนี้ reload สองนะครับใครว่าดีหรือไม่ดียังไงก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะใต้ล่างคลิปนะครับ